จริงๆแล้วมีมีมานานแล้วแต่ว่าเคยได้
แต่ไม่ยอมให้เข้าอ่ะเพราะคนเยอะทุกทีปกติต้องไปข้างนอก
ใช่ครับ อ่า
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อ
ครับผม
อันนี้เป็นห้องประชุม
เอาประชุมเอง
ก็อ่าไว้เวลาที่เกษตรกรเขามาหรืออะไรก็มา
ใช่ครับห้องประชุม ลุงยวงเขียวเขียวนิน
พักได้นะ
นายยวง นายยวงเขียวนินนะฮะ
ใช่เขาเรียกกันลุงยวง
อืม
แล้วตรงนี้ทำไม
เป็นเกษตรกรดีเด่นนะฮะ
ก็
สาขาทำไร่นาผสมผสม
ตอนนี้ผมพยายามพักผ่อนตัวเองซ่อมตัวเองอยู่ไง
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
อ่า
พอซ่อมตัวเองได้ระดับหนึ่งเราก็ต้องออกมาช่วยบ้าง
ครับครับผมครับ
เอ่อเหมือนกับพี่สมัยก่อนอะต้องซ่อมตัวเองนานอยู่พอสมควร
อ่า อ่า
นี่นี่คือคุณลุงเหรอตอนหนุ่มๆเหรอครับ
ใช่ครับ
อื
เออจริงๆไม่ได้ฉายนะได้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลาเยอะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่าแล้วก็จะเห็นว่าผม
ม ฮะ
ฮะเคย เคยเมาขนาดนี้ครับ ดูรูปฮะ
เคยมาขนาดนี้นี่
ฮะ
อ๋
คือประวัติที่แท้จริง
ฮะ
ประวัติที่แท้จริง
อ นะก่อนฝ่ายก่อนจะมาได้เป็นเกษตรกรดีเด่น
ครับผม ครับผม ก็เริ่มจากเป็นเกษตรกรดีเด่นเมื่อปี
ช่วย
สี่สิบ นั้นของภาคกลางนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้หมอดินดีเด่นครูบัญชีดีเด่นได้อะไรเยอะแยะมากมาย
จนสุดท้ายนี่คือรางวัลที่เมื่อกี้บอกนะฮะ
แล้วก็ได้ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินฮะอันนี้เมื่อ
ศาสตร์
ป่า
ปราด
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินนะฮะ
ปราชญ์ฮะปราชญ์เกษตรของแผ่นดินครับ
อ๋อ
นี่ของกระทรวงเกษตรฮะนี่รับจากรับจากพระองค์ท่าน
โชคดีมากเลยนะครับวันนี้แฟนเพจได้เจอตัวจริงเสียงจริงของนาแก
แล้วก็ภาพนี้จริงๆมันมีภาพเดียวในโลกนี้ฮะ
มีภาพเดียวในโลกเพราะว่า
ช่วงที่พระองค์ท่านสวรรคตนะฮะแล้วสื่อมวลชนเนี่ยเขาเชิญผมไป ว่าหลังจากพระองค์ท่านสวรรคตแล้วเนี่ยผมจะทำอะไรเพื่อพระองค์ท่าน
ครับ
ระหว่างที่ผมกล่าวคำปฏิฐานอยู่เนี่ยฮะแล้วเขาเขียนภาพนี้ให้เนี่ย สารต่อที่พ่อทำ
เป็นภาพอะไรคะพี่ยวง
สารต่อที่พ่อทำ
ครับก้าวตามรอยพ่อเดิน
ก้าวตามรอยพ่อเดิน
ครับผม
อืมเป็นภาพเดียวในโลกนะฮะ
ครับผมฮะอันนี้ก็มีอ่า
ทันทีที่เห็นก็คิดถึงพระองค์ท่านเลย
ครับผม แล้วอันนี้ผมไปสอนหนังสือแล้วก็พระเทพท่านเสด็จนะฮะ
อื
ครับอันนี้
มคุณลุงมีวาสนามากเลยได้
ผม ได้ปราชญ์เกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรตอนที่ ครบรอบ
เจ็ดสิบสองปีเกษตรศาสตร์
อ่าเราได้ครับผม ครับ ก็อ่าเป็นผู้ที่บอกว่าอะไรนะฮะ อ่า
ยืนยันเลิกเหล้าเท่ากับรวย
ใช่ครับ
ตัวจริง <laughs> เป็นวิธีเป็นแนวความคิดที่ดีมากเลยครับ ไปครับเราไปดูสวนกันคุณลุง
ครับผม
ได้ให้น้องๆ
ดูป่า
เดี๋ยวให้
ดูว่า
กันที่แต่ตรงนี้
คุณลุงนำเลยฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูป่าตรงนี้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวต้องเดินไปทางนู้นนะ
น้ำเหลืองไหมอะไรเอ่ย
ไผ่เนี่ยครับ
อันนี้เขาเรียกต้นเขาเรียกต้นอะไรลูก
ปาล์ม จาก ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้ต้นต้นละกำครับ
ละกำช้าง
ต้นระกำ
เนี่ยเหรอต้นละกำลูกแดงๆอะนะครับ
ใช่ครับ อ่า
ลูกมันออกโคนต้นนะครับ
เนี่ยฮะลูกมันจะออกอย่างนี้
ฟ้าใสนะต้นละกำที่เราซื้อกินนะลูก
มาดูลูก
ครับ
ที่เปลือกมันแหลมๆ
อ่า
แหลมแหลมมาค่ะ
ที่นนท์นี่มีต้นละกำด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยละกำนนท์
มันจะมีสลัดกับตะกำ ของยูทูบสามารถที่จะปลูกได้หมดนะ
พี่ยวงเดิมก็ปลูกทุเรียนใช่ไหมคะ
เนี่ยครับลูกแล้ว ฮะ
ตอนนี้คือ
อ่าตอนนี้ทุเรียนตอนนี้ไม่มีแล้วฮะทุเรียนอ่าใหญ่ตายไปแล้วฮะ
เนี่ยลูกละกำ
ครับผม
ไปทางไหนครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูปลานี่
อลิซ่ามาดูคุณลุงจะดูว่าแกเลี้ยงปลาด้วยในในในไร่
ครับ
โอ้
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
โห โอ้โหตัวเบอเริ่มเลยอะ
นี่ปลาสวายมั้งพี่
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาอะไรลุง
ปลาอะไรคะพี่ยวง
อ่ามันมีปลาสวายกับมีปลาบึกครับ
อ๋อใช่เห็นไหมปลาสวาย
โอ้มีปลาบึก ปลาบึกปลาบึกนี่จะใหญ่นะลูกเป็นเป็นปลาที่ใหญ่ปลาน้ำจืดที่ใหญ่นะ
ปลาบึก ปลาบึก
โอ
อืม
โอ้โห
้
แค่นี้ต้องแย่งกันด้วย
กิโลกิโลนี่ตัวหนึ่ง
ตัวตัวนึงนี่สี่ห้าโลเป็นอย่างน้อยไหมลุงเนี่ย
หัวก็ใหญ่
อ่าเด็กเคยตกขึ้นมาสามสิบโลฮะ
สามสิบโล
เด็กตกขึ้นมาสามสิบกิโลตัวหนึ่ง
ครับผมตัวนี้ฮะ เอาเดินตามผมมาครับ
ไปครับเด็กๆไป ตามคุณลุงไปดูสวนเกษตรกัน วันนี้ผู้ร่วมรายการของเราก็มีน้องฟ้าใสนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับฟ้าใสเรียนอยู่ที่ไหนคะ
ฮาโล
Harrow School Bangkok Year อะไรคะ
จะขึ้นยาก้า
เยียเก้า
อ่าฮะ
แล้วก็ตาต้าล่ะครับ
ค่ะ อ่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากฮาร์แอนนาชัสเกอร์อยู่เรียทูครับ
แล้วคนสุดท้ายล่ะคะ
อาริซาครับ
อาริซาใช่ไหมคะ
ลิซ่า
อยู่ที่ไหนคะเรียนที่ไหนคะ
ฮาโวค่ะ
Harrow International School นะคะเยียอะไรคะ
เยียสามค่ะ
โอเควันนี้เรามาเรียนรู้ธรรมชาติกันนะครับ
อือฮึ
สนุกมากเลยครับ
ครับ
เมื่อกี้เราไปขี่ม้า มาแล้ววันนี้เราก็
เอานี่
ปลาใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห
ก็เหมือนปลาตรงนั้นเลยมันบ่อเดียวกันใช่ไหมเนี่ยลุง
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคนละบ่อฮะ
อ๋อคนละบ่อ
ครับผม อ่า
สอง
อันนี้พี่ยวงขุดเพิ่มใช่ไหมคะขุดขึ้น
บอก
ไม่ใช่ครับ
เองหรือว่าธรรมชาติคะ
เอ่ออันนี้เป็นบ่อแรกที่ผมมาอยู่ที่นี่ฮะ
นี่เป็นบึกหรือสวายครับ
อ่ามันมีปลาสวายกับมีปลาบึกครับเนี่ยปลาบึกมันจะตัวอย่างนี้
คือติงกริ่งแมวเลยกระดิ่งแมว
ตามจะ
โอ้โห
อุ้ย
เด็กลงไปนี่คงกลัวเลยแหละ
เราดูยังไงนะฮะ
อ่าตามมันจะต่ำกว่าฮะ
ปลาบึก ปลาบึกตาจะต่ำกว่าลูก
ครับคือตามมันจะ อ่า
ตาต่ำคือยังไงนะ
หมายถึงว่าปกติ
มาอยู่ที่ต่ำ
อ่าฮะไม่ฮะอ่าฮะ
อ่านี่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 ตา
คือลูกกระตามันต่ำกว่าเขาเรียกปลาบึกใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับนะฮะ
แล้วถ้าปลาสวาย
แล้วปลาสวายตัวมันจะเล็กกว่าฮะถ้าดูตรงนี้ตัวมันจะเล็กกว่ากัน
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะฮะระหว่างปลาบึกกับปลาสวายนะฮะ ถ้าปลาบึกตาจะอยู่ต่ำกว่า
อ่า
นะฮะลูกกระตาแล้วก็ตัวใหญ่กว่า
และตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่าเพราะว่าปลา
ส่วนสวายมัน
สวายจะตัวเล็ก
ปลาพวกนี้ปลาบึกจริงๆแล้วจากธรรมชาติของมันมันโตได้ถึง อ่าสามร้อย
นี่ไงตาต่ำเนี่ย
โอ้เบลเลอร์เลย
กิโลครับผม
นี่ไงตามันเห็นไหมเห็นไหมนี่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 
อืม อ๋อเนี่ยคือปลาบึก
ตามันอยู่ตรงปาก
ครับ
อ่าตาเกือบอยู่ตรงปากเลยเห็นไหม
โอ
ครับ
้
แต่แต่เนื้อมันก็เหมือนกันนี่คุณลุง เนื้อปลาบึกกับปลาสวาย
เขาเรียกว่าปลาหนังใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะพี่
ไม่เหมือนปลาบึก
อ่า
ปลาบึกเนี่ย
แต่เนื้อดีกว่าเยอะ
คือ
นะฮะ
อ่า
เอ่อแบบว่าหนังมันจะหนากว่ากันฮะ
หนังหนาทำสเต็กได้
อ่า
แล้วแล้วแล้วก็แน่นด้วยนะปลาบึกเนี่ย
ครับ เพราะว่าเอ่อที่มันใหญ่มันใหญ่ถึง
เนื้อมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อืม
สามร้อยโลฮะ แต่ว่ามันต้องอยู่ที่น้ำไหลหรืออยู่ที่กว้าง
อ๋อ
พี่โยปลานี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้อันนี้หลายปีแล้วฮะ ถามมันจะใหญ่ถึงสามร้อยโลไหมไม่ฮะเพราะมันอยู่บ่อ
โอ้
บ่อเล็ก
ลึก
ยบ่อเล็กบ่อจำกัดอืม
ต้องอยู่บ่อใหญ่ๆใช่ครับใช่ครับ
นี่ลึกกี่เมตรนะลุง
ลึกประมาณเมตรครึ่งเองฮะอันนี้บ่อใช่ครับ
อ๋อลึกแค่เมตรครึ่งสามารถตัวใหญ่ขนาดนี้ได้เลยนะ
ครับ ครับ
มันมันมันจะหนาแน่นมันประมาณความหนาแน่นมันก็
อยากซื้อไปเลี้ยง แต่เราจะกลับ
ทำให้ไซส์
ใช่ครับ
ตาเราให้
เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ฮะ
มันกัดปลานิลตาต้าเรียบร้อยครับมันอยู่กับปลาตาต้าไม่ได้ <laughs> ที่บ้านเลี้ยงปลานิลครับตัวเล็ก
อ๋อครับผม นี่ไงลูกปลาหางนกยูงนี่ไง เนี่ย หนูเอาไปอย่างนี้ไหมล่ะลูก
ๆ
คุณเล่นตะกร้อด้วยเหรอ
<laughs> ลุงเล่นตะกร้อด้วย
<laughs> ไม่ได้ นั่นน่ะปลาหางนกยูงเอาไหมลูก
<laughs> ไม่หรอกครับ
โหลานตรงนี้
สวยนะ
เหมาะกับ
ที่นั่งเสวนา
เสวนาเลย
ใช่
รวมประชุมอะไรอย่างเงี้ยเย็นๆเลยนะ
พี่ดวนจริงๆแล้วสวนของพี่ก็คืออีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือบริเวณบ้าน
ฮะอันนี้จะพากำลังจะพาเดินไปฮะ
อืม
อันนี้จะเป็นพวกปลาหมอปลากระดี่นะฮะปลาหมอที่มันตกพักตามกลางนาฮะแล้วผมก็จะ
ปลากระดิ่งแม่น้ำ
เก็บมาใส่ ฮะ
ปลากระดิ่ง
แล้วก็พอ ฝนตกก็จะขึ้น
อ๋อแล้วน้ำก็เก็บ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 เข้ามา
ท่วมบ้างไหม
เอ
น้ำมันไหล่จากไหน
อ
โยน
มันไหล
ปี
โยนเข้าไป
จากฝั่งนู้นมานี่
สามแปดผมน้ำท่วมหมดฮะ
มันไหลจากนู้นมาเนี่ย
ใช่ครับอันนี้คลองฮะนี่เป็นคลองใช่ครับแต่ปีห้าสี่นี่ไม่ท่วมฮะกันไว้ครึ่งถนนเนี่ยฮะ
แล้วก็ข้ามมา
ปีห้าสี่น้ำไม่เข้ามาเหรอคะ
แล้วก็ ใช่ครับ
คุณแดงระวังรถมอไซค์
ถ้าเข้าก็เอ่อเนี่ยฮะมันสูง
อาจอดติ
เอ่อไอ้
อืม เด็กๆเดินลูก
ที่จากนู้นนะฮะ
มีเรือด้วยตาต้า
ปีห้าสี่เนี่ยฮะนี่คือคาบน้ำปีห้า
อยากนั่งเรือ
น้ำท่วมปีห้า
เนี่ยฮะ
เนี่ย
ค่ะ
น้ำท่วมประมาณนั้นนะคาบน้ำยัง
ครับ
โอ
อยู่
ห้าสี่แต่ว่าพอดีเรากันไว้อ่า
้ปีห้าสี่
ครึ่งถนนนะฮะ
อืม
ครับ
อันนี้คือคือพื้นที่ของพี่ดวนไม่ใช่
อันนี้เป็นคลองฮะ ไม่ใช่ครับเป็นคลองสาธารณะฮะ อันนี้ก็คือ ในหลักทฤษฎีฮะ
ระวังลูกเดี๋ยวลื่น
ถ้าใหญ่น้ำได้ไปฟัง
ปัจจุบันนี่มันมีแต่คนหาปลา
มันจะมาขับไปอย่างพ่อเนี่ย
คนที่อนุรักษ์มันไม่มี
ทำไม อืม
ทีนี้การจะอนุรักษ์ได้กฎหมายของประมงก็คือปลาหน้าวัดทำนบหรือเขื่อนหรือที่ที่เหมาะสม อันนั้นกฎหมายมันคุ้มครองอยู่ ทีนี้ตรงนี้มันห่างวัดทางโน้นห้ากิโลกว่าทางนี้ห้ากิโลกว่า
ในปัจจุบันก็คือคน
อันนี้คือคลอง
หาแต่ปลา
คลองธรรมดาแต่ลุงแกเลี้ยงปลาไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
นะ
กำลังฟังอยู่ว่า
ก็คือปัจจุบันมันมีแต่คนหาปลา
ทำไมคนถึงมาเก็บไม่ได้
อ๋อกฎหมายน่ะ
คนที่อนุรักษ์เนี่ยมันไม่มี
ของประมงช่วงสองสามปีที่ว่ามีประเด็นกันอยู่อะ
ทีนี้การจะอนุรักษ์ได้เนี่ยกฎหมายของประมงก็คือปลาหน้าวัด
ห้าต่อห้ากิโลต่อห้ากิโล
อ่าแล้วก็ห้ามวาง
ห้าม
ทำนบหรือเขื่อนหรือ
แหอวนอะไรพวก
อ๋
ที่ที่เหมาะสม
เนี้ยค่ะ
อตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่ทำไม่ได้
อันนั้นกฎหมาย
ค่ะ
ทีนี้ตรงเนี้ยตรงบ้านผมเนี่ยมันห่างวัดอ่าห้ากิโลฝ่าด้านหนึ่งก็ห้ากิโลฝ่าผมเลยมาทำไว้ตรงนี้ ทำไว้เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่เด็กในชุมชน
ก็น่าจะเย็นที่สุดนะคะ
มาเนี่ย
เนี่ยที่พ่อแม่มีโอกาสพา
บอกว่า โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
ไม่ใช่อันนี้คลองสาธารณะฮะ
ตาตาเป็นพี่ใช่ไหมคะ
โอกาสที่ เด็กในชุมชน
ต้าเป็นน้อง
ตาตาเป็นน้อง
ที่พ่อแม่ไม่เคย
ต้าเป็น
อ๋อ
มีโอกาสพาไปดูข้างนอกมันไม่ได้มีทั้งหมด
พี่
ต้นตาล
เขาได้ได้ดูที่นี่
อืม
อืม
แล้วหมู่บ้านผมเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นมุสลิม
พี่เป็น
ฉะนั้นเด็กมุสลิมเนี่ยปาหน้าวัดไม่ไปดูแล้วฮะก็อาศัยมาดูที่นี่ครับ
ห่างกันกี่ปีคะคุณแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนี้พอดี
สองนาที
สองปี
น้ำมันไม่ค่อยดี
สองนาที
สองนาทีฝาแฝดครับเป็นผู้แฝดพี่
อ๋อเป็นคู่แฝดเหรออ๋อแต่คนคนละใบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอออ๋อ ก็เลยอยู่ชั้นเดียวกันอื
<laughs>
ม
แต่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะครับ
คนละห้องเหรอลูกอืม
อืม
หนูอยู่เยียสามใช่ไหมคะ
มันเลยให้ทำที่นี่ตรงที่นี่เดียว
เรียนสนุกไหมลูก
ใช่ไหมครับ
ปกติพี่ก็อยู่ที่กรมศึกษาธิการกับพี่เคอะครับ
เอาไม่ไม่
ไม่ค่ะพี่อยู่ของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร
อ๋อคนละหน่วย
คนละหน่วยกันแต่ว่า เราก็เชิญเนี่ยค่ะพวกนี้มาเป็นอนุกรรมการในจังหวัดเพื่อขับเคลื่อนงานจังหวัด
อ่า ผมมีที่อยู่แถวนี้นะผมมีความสนใจอาจจะต้องขอคำปรึกษา
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เออ แล้วพวกไก่อะไรพวกนี้เขาเขาไม่ทำกันเหรอพี่หรือมันไม่มีรายได้มันไม่มันไม่ค่อยก่อเกิด
ได้
มีมีทุกอาชีพค่ะ
ได้แต่ว่าประเด็นคือถ้าเกิดว่าคนจะเลี้ยงไก่เนี่ยมันต้องไปขึ้นทะเบียน
เดี๋ยวนี้เลี้ยงไก่ต้องขึ้นทะเบียนเลยเหรอครับพี่
ไก่เป็นสัตว์ปีกที่มีปัญหานะอย่าลืมแต่ว่าไข้หวัดนกอ่ะที่เคยเกิดขึ้นแล้วฆ่าไก่เป็นล้านล้านตัว
อ๋อ
เขาต้องต้องจดทะเบียนและขึ้นทะเบียนให้
ต้องจดทะเบียน
แบบว่ามันจะถูก
เรียบร้อยถ้าเป็นไก่ต้องขึ้นแล้วก็สัตว์ใหญ่ก็ต้องขึ้น
หรือว่ามันไม่แบบ
และผลรายได้ที่พี่ดูแลที่พี่เคยผ่านตาพี่ว่าทำเกษตรกับทำไก่อะ อันไหนมันรายได้ดีกันนะพี่
มันควรทำคู่กัน
ผสมผสานค่ะ
อ๋อคนทำคู่กัน
เพราะว่าถ้าเราทำร่วมกันเนี่ยเอ่อของเสียที่เหลือจาก
ฮะ
ไก่ก็กลายมาเป็นปุ๋ยของพืช
แต่เมื่อกี้นะผมว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟนี่เป็นไอเดียอะไรที่ ผมน่าสนใจเดี๋ยวขอศึกษาก่อนว่าขายได้ตัวละขนาดนั้นจริงไหม
จริง
จริงเหรอพี่
จริงเพราะว่าคนชอบเลี้ยงเลี้ยงเพื่อเอาไปซื้อตัวใหญ่ไปปล่อย
ตายเยอะ
ปล่อยที่ไหนปล่อยในบ้านตัวเองหรือทำบ่อ
ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ยก็ได้เลย
เห็นละ
แต่ผมไม่คิดว่าตลาดมันจะเยอะนะ
อืมอย่าลืมแถวๆนี้มันอยู่ใกล้ๆสนามหลวงสองนะ
เพราะว่า อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาอาหารปลาแป๊บเดี๋ยวจะพาเดินมาซื้อนะฮะ
แต่ผมดูว่า ดีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาหารแป๊บนึง
แต่มันลงทุนง่ายนะพี่แค่ขุดบ่อแล้วเอาปลาคาร์ฟไปใส่แต่ผมรู้สึกว่าลงทุนไม่เยอะดิ
เคยเคย
ไม่ประเด็นมันตรงที่ว่า มันต้องมีอะไรคลุมด้านบนเพราะว่านก
ไม่งั้นตัว
นกพวกนกกินนกกินเปรี้ยวอะไรพวกเนี้ยพวกนกปากเปรี้ยวอ่ะมันจะบินโฉบนกกาน้ำกาดำไอ้นี่บินโฉบหมดเลยยิ่ง
แล้วตัวตะกรวดอีก อ่า ครับ
รถจาก
ตัวมันยิ่งมีสีอ่ะ
มอเตอร์ไซค์หาย
อ่า
ก็จ้า
ก็เขาถึงบอกว่าระหว่างปลานิลกับปลาทับทิม
ครับ
ควรปลูกควรจะเลี้ยงปลาอะไรเลี้ยงปลานิลดีกว่า
เพราะว่านกมันไม่โฉบ มันไม่มีสี
มันตัวดำมันมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าปลาทับทิมมันสีแดงออกสีส้ม
อ๋อ อ๋อ ถ้าวิธีที่ safe คือหาอะไรคุมมัน
ก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนตะข่าย
สแลนค่ะ สแลน
อ๋อเรา
นกมันจะได้ไม่ลง
ที่ว่าน้องน้องเลี้ยงปลานิลนี่เลี้ยงที่ไหนคะ
กลัวนก เลี้ยงบ่อหลังบ้านเล็กๆเป็นบ่อปูน
เป็นเป็นอะไรคะเป็นบ่อ บ่อปูนอ๋อไซส์ขนาด
ฮะ จริงๆเมื่อก่อนเป็นบ่อแบบบ่อเล่นน้ำอะทุกวันนี้ไม่มีอะไรเล่นแล้วเอาปลานิลไปปล่อยคุณ
อ๋อ
แล้วก็เอามากิน
อ๋อ
อืม
มันถ้า
คุณแม่ผมไปซื้อตัวเล็กมาปล่อยไง
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วที่บ้านชอบกินปลานิลทอด
อ๋อคือพี่เคยส่งเสริมชาวบ้านที่สมุทรสาครเลี้ยงปลานิลกับกุ้งในบ่อเดียวกัน
นะฮะ อ๋อ
แล้วก็ได้ผลผลิตที่แบบ
เนี่ยกำลังทำ
ดีอะฮะ
โอเคมากเลย
เนี่ยกำลัง
เป็น
มันไม่
ทำรัง
เป็นรายได้
กินกุ้งไปเหรอพี่
ไม่ไม่มันพอสุดท้ายแล้วได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลานิล
อืม คุณแดงคุณแดง
เนี่ยกำลังทำรังเลยนก
อ่ะ ไปฮะ
อ่าเด็กๆไปเดินต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
อ๋อ นกนู่นน่ะเหรอ
นี่ลูกลูกเห็นเห็นป่ะลูก
อ๋อเดี๋ยวมีเยอะแยะครับ
เนี่ยกำลังทำรังเลยลูกดูดิ
ในในสวนมีเยอะแยะฮะ
นี่ไงกำลังทำรังเลยนั่นน่ะเห็นว่า
นกกระจาบเหรอครับลุง
ใช่ครับ
สดสดเลยนั่นน่ะ
กำลังทำรังเลยนะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในลูกมีเยอะฮะเตี้ยๆมี
อ่าเดิน
ป้าใส
ครับผม
ต่อ
ไม่แต่แต่อันเนี้ยมันสดสดเลยนะกำลังทำเลย
ปลา เขียวเลยอ่ะ
หนูเหนื่อย
เออ
เดี๋ยวเราจะไปเอาไข่มาดูใช่ไหม
หนูเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
อุ้ย
ป้าใสรังนกกระจาบตรงนู้นสวยมากเลยอ่ะ
อ่าอย่างนี้ครับ นกชนิดนี้ตัวผู้เนี่ย
เดี๋ยวขอรูปด้วยนะ
ได้ได้เดี๋ยว
เป็นตัวสร้างรัง
ครับ
ตัวผู้เป็นตัวสร้างรัง
เพราะ ครับพอสร้างรังแล้วก็ไปหาคู่
อ่า
ถ้าได้คู่ก็จะทำเป็นยอยมาเพื่อให้ตัวเมียไปวางไข่
โอ้โหสวยมากเลยโค้ด
แต่
จริง
โค้ดไปที่ที่นั่นเลย
รังนกแน่นะ
แต่ถ้าเกิดหาคู่ไม่ได้นะฮะ
สดสดเลย
อ่าก็จะเป็นสองรูนั่นก็คือรังตัวผู้
ครับ
ที่เราจะเห็นมันมีสองรูนะเป็นรังตัวผู้
อื ม
แต่เมื่อปีที่แล้วที่เนี่ยนะฮะมันมีชายรักชายอ่ะ
อ๋อ
มันมีสี่รูในรังเดียวกันนะแสดงตัวผู้สองตัวมันอยู่ด้วยกัน
<laughs> แต่ทันสมัยจัง <laughs> กฎหมายเพิ่งออก
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรมันพื้นที่หายากเออพัฒนาเขาอยู่บ้านเดียวกันเป็นครอบครัวใหญ่
พัฒนา พัฒนา
อ่า อาจจะดูยากนิดนึงนะครับโอเค
อ่านี่เห็นไหมครับเวลาใครที่เงียบเหงาเศร้าสร้อยก็ต้นนี้ต้นมะคึก
ค่ะ ต้นมะคึกจะได้คึกใช่ไหมคะ
<laughs>
ต้นมะคึก
อ่า
<laughs> ต้นนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
เอ่อจริงๆแล้วใบเขาเอาไว้แกงส้มแล้วก็เอาไว้ผัดน้ำมันหอยได้นะฮะ
ใบ อ
จืริงๆแล้วต้น
ม
ต้นมะคึก
มะคึกต้นตะคึกแต่ภาษาพฤกษศาสตร์ก็คือต้นพฤกษ์
อ๋อ
ต้องใบอ่อนหรือว่าใบแก่
โอเคเราเข้าไป
ใบอ่อนฮะ
เออเพราะใบแก่
ข้างในเถอะ
ไป
มัน
อ่ะ
วน
เพื่อน
อ่ะ
วนจะเก็บ
เดินเดินตามฮะ
ไปครับ
นำไปเลยครับ
คุณแดงทางนี้นะครับ สวนทางนี้เด็กๆตามจูงมือพ่อมา
ครับ
<laughs>
ลุงก็ทำสวนมาตลอดชีวิตเลยเลยครับลุง
ผมมาอยู่นี่ปีสามหนึ่งฮะตอนที่มาที่นี่ที่แรกตรงนี้ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวฮะ
อ
และปีสามแปดผมถูกน้ำท่วมหมดต้นไม้ที่เห็นนี่คือหลังมกราสามเก้า
ืม อืมคือ
ครับ
คือคุณลุงก็อาชีพหลักคือทำสวนเลย คือไม่ได้ทำ
ไม่ฮะ
อาชีพอื่นและอาชีพเสริมสวน
ผม ผมเคยทำงานผมเคยรับราชการที่กทมฮะ แล้วก็เคยเป็นผู้รับเหมาแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จฮะ
อ๋อ
วันหนึ่งชีวิตผกผันมาสู่ภาคเกษตรแล้วก็เลยทำให้มาอยู่ที่นี่ฮะ
อ๋อ อ๋อ ตอนมาอยู่ที่นี่คือคุณลุงออกจากราชการอะไรหมดเรียบร้อยแล้วคือทำเกษตรอย่างเดียว
ปีสามหนึ่งใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งเลยอะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปไม่เป็นนะฮะ เอ่อ ก็เคยเป็นพิษสุราเคยเป็นอะไรนะฮะ
ระวังต้นไม้
จนเครียดกินเหล้าอะฮะ
อ๋อที่เมื่อกี้ลุงมีภาพตอนกินเหล้าคือมาทำใหม่ๆไม่มีรายได้เลยกินเหล้าเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลุง
ใช่ครับคือมันจัดการกับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ แล้ววันหนึ่งมาเดินตามแนวทางของพระองค์ท่านมันทำให้ตัวเองได้เปลี่ยนแปลงทั้งหมด
อ๋อทำไมอยู่ๆคุณลุงถึงหยิบยกเอ่อแนวคิดพระราชดำรัสของท่านล่ะครับลุง
เอ่ออย่างนี้ครับเอ่อตอนนั้นผมเห็นว่าคุณภาพชีวิตผมเนี่ยมันเสื่อม
ครับ
เสื่อมก็คือเอ่อสมัยก่อนเนี่ยผมเองเนี่ยฮะ เอ่อผมเองผมจบเอ่อปวชจาก ช่างกนนท์
ช่างกลนนทบุรี
ครับผมจบปวสจากพระนครเหนือ
อืมลุงก็จริงๆมีความรู้สูงมากเลยนะครับ
นะฮะ ก็แล้วก็จบปตรีจากเอ่อ
อ๋อกบ
วิทยาลัยครูพระนครหรือว่าราชภัฏพระนครนะฮะ
ตัวใหญ่มาก
ผมอยู่กทมสมัยผู้ว่าชำนาญยุวบูรณ์ คำลงพัฒนารัตน์ชลอธรรมสิริ
ตาตามาดูนี่แล้ว
อ้าว
กบ
ใครใครอยากเจอเจ้าชายกบแล้ว
อลิซ่า
แล้ว
แท้ๆเลย
นะมาจุมพิษโลก
ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยอะลุง
ครับผม
ตาตากล้าจับไหม
ไม่กล้า
ต้าไปยืนอยู่ตรง
อ่ะลองดิลูก
แตะได้ไม่
คุณลุง
เนี่ยเนี่ย
เป็นไร
เนี่ยลองแตะมันนิดเดียวลูก
ต้าไปยืนอยู่ตรงคุณลุงมันมีถ่ายรูปให้
น่าเกลียด
อ่าอ่าลอง
ไม่มันเป็นกบลูกมันไม่ยังคก
อลิซ่าไปยืนหันหัน
เออ
มา
หน้ามา
อ่า
ดูเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
นะลูกเออนะหนูจะได้เจอเจ้าชายกบลูก
ไม่เคยเจอกบ ถ้าแต่ใหญ่
ถ่ายการชิมแปนซี
มันดูอีแวบมากเลย
นี่มันเป็นเจ้าชายถ้าแตะมันแล้วอนาคตจะได้เจ้าชายเลยนะ
อลิซ่าหันมา
ไม่กล้าแตะ
ไม่กล้าแตะ
เออเออ
กบตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
ในหนึ่งคอนโดมันใส่ได้กี่ตัวครับลุง
เออจริงๆแล้วที่มาของกบคอนโดนี่มันไปจากผม
จับมันดิ ไม่จับ
อ๋อลุงเป็นคนคิดคนแรก
ใช่ครับ ช่วงนั้นพอดีผมไปสอนหนังสืออยู่เนี่ยนะฮะ
อ่ะ
แล้วไปตรงไหนเขาก็เลี้ยงจิ้งหรีดไปตรงไหนก็เลี้ยงจิ้งหรีด
อุ้ยกบตัวใหญ่มาก
เลี้ยงจิ้งหรีดก่อน
ทีนี้
แบบใช้ยางเงี้ยเหรอลุง
ไม่ฮะ ไม่ไม่ฮะ คือไปตรงไหนเขาก็เลี้ยงจิ้งหรีดไปตรงไหนเขาก็เลี้ยงจิ้งหรีดทีนี้ผมเห็นว่าคนภาคกลางเนี่ยไม่กินจิ้งหรีด
ครับ อืม
จะเอาอะไรแข่งกับจิ้งหรีดดีก็เลยคิดเรื่องกบคอนโด
แล้วลุงก็เอายางมาวางอย่างนี้ไปเลยอะนะ
ไอ้ที่ฮะไอ้ที่เรียกกบคอนโดเพราะว่าเวลาให้อาหารอาหารจะลงไปอยู่ที่พื้นเวลาเขาจะกินก็ไปกินที่พื้น
มัน
เวลาจะนอนก็จะคลานขึ้นไปนอนตามชั้นของยางก็เลยเป็นที่มา
อ๋อเราไม่ต้องเอาอาหารไปใส่ตามยาง เอาไปที่วางไว้ที่พื้นอันเดียวเลย
ไม่ใช่ครับ
แล้วมันลงไปกินรวมกันเอง
อ่า ใช่ครับยางไอ้อันเนี้ยน้ำจะใส่เฉพาะขอบยางนี้เท่านั้น นะน้ำจะอยู่เฉพาะขอบยาง
คือใส่แค่ใส่แค่พอดีขอบยาง
ใช่ครับใส่เฉพาะไอ้ที่ขอบยางนะนะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวเขาจะอยู่เงี้ยนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมข้างนี้เห็นไหม
อืมอืมอืมครับ เออเห็นแล้วฮะ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้อย่างเงี้ยฮะอันนี้เลี้ยงเพื่ออะไร คือในยางสี่เส้นเราสามารถปล่อยลูกกบได้ประมาณห้าสิบตัวลูกกบตัวละบาท
ครับ ยางสี่เส้นปล่อยลูกกบได้ห้าสิบตัวตัวละบาท
ใช่ครับ ครับใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงก็คือห้าเดือน
ห้าเดือนถึงเก็บมันขึ้นมาขาย
ใช่ครับอันนี้มีข้อจำกัดอยู่ก็คือต้องให้ตัวมันเท่ากันถ้าตัวไม่เท่ากันเนี่ยมันจะกินกัน
คือต้องซื้อลูกตัวเท่ากันมาปล่อย
ไม่ใช่ฮะหมายถึงเวลาเลี้ยงแล้วถ้าตัวเขาไม่เท่ากันเราจะต้องแยกเขา
อ๋อไม่ใช่ว่ามันซื้อมาไซส์เดียวกันเนี่ยเดี๋ยวมันขนาดผิดกันเอง
ใช่ไหมครับ ใช่ครับนะฮะ
คือลุงอะไม่ได้เอาตัวผู้ตัวเมียมาเลี้ยงเพาะ
อ่า
ลุงเอาตัวเล็กมาให้มันใหญ่
ใช่ครับ
และขายเป็นกิโลขุนมันอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับลักษณะนั้นนะฮะอ่าอย่างนี้ครับ
อืม
พอเลี้ยงไปใช้เวลาห้าเดือนเนี่ยก็จะสามารถขายได้ อ่าไอ้ตรงนี้ต้องการเลี้ยงเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดทักษะให้รู้จักมันก่อน เห็นไหมว่าอ่าถ้าเราจะเลี้ยไปอ่าไปทำอาชีพเลี้ยงกบเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเราไม่รู้จักมันเลยเนี่ยแล้วลงทุนเนี่ย
ครับ
มันก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่เราก็จะขาดทุนใช่ไหม
อ๋อคือลุงทดลองก่อนเพื่อจะได้นี่
ใช่ครับนะฮะ ใช่ครับ อ่าเห็นไหมฮะว่าเลี้ยงกบอ่าห้าสิบตัวใช้เวลาห้าเดือนใช้สตางค์สูงสุดก็คือเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทภายในห้าเดือนหรือว่าต่อเดือนลุง
ใช่ครับห้าห้าเดือนนะ
ห้าเดือนนะเจ็ดร้อยบาท
ใช่ครับใช่ครับใช่ไหมฮะ
อาหารมันคืออะไรลุง
อาหารมันจะเป็นอาหารเม็ดอย่างเงี้ยฮะ
อาหารปลาแบบเดียวกันไหมหรือมันเป็นอาหารกบโดยเฉพาะ
อ่าโปรตีนมันจะสูงกว่าอาหารกบมันจะโดยเฉพาะ
อ๋อมันเป็นอาหารกบโดยเฉพาะ
ใช่ครับ นะฮะเห็นไหมพอ
วันหนึ่งหยอดครั้งเดียว
เอ่อคือถ้าตัวเล็กๆก็จะสองครั้งนะฮะถ้าเกิดว่าตัวใหญ่แล้วก็จะครั้งเดียวนะฮะ
อ๋อ
คือตรงนี้เลี้ยงเพื่ออะไรเพื่อให้รู้จักมันก่อนเพื่อให้เกิดทักษะพอมีทักษะเราจะมาเลี้ยงแบบแห้งก็คือเลี้ยงแบบนี้
ครับ อะอย่างนี้เขาเรียกเลี้ยงกบแบบแห้ง
ใช่ครับจริงๆมันมีอ่างให้แค่ตรงนี้ก็พอนะฮะ
ฮะ
แล้วก็น้ำให้น้ำมันหยดอยู่น้ำถ้ามันมีการเคลื่อนไหวน้ำมันจะไม่เน่า ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็จะเลี้ยง
อ๋อน้ำมันต้องมีการเคลื่อนไหวมันถึงจะไม่เน่า
ใช่ครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
อ่า ครับอันนี้ก็ พอเราอ่าเอามาเลี้ยงอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะเลี้ยงได้เยอะ
อ๋
แล้วกบเนี่ย
ครับเขาอยาก
อ
ถ้าอายุมันปีครึ่งไปแล้วเรา
อุ้มกบครับ
ถ้าปีครึ่งไปแล้วจะขายพ่อพันธุ์
ก็สามารถที่จะ ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ ทำพ่อแม่พันธุ์ก็คือเลือกพ่อแม่พันธุ์มาแล้วก็เอามา
เพาะพันธุ์
ใส่ในอ่างนะฮะใส่น้ำแข็งไปหน่อยใส่น้ำไปแล้วใส่สาหร่ายไปแล้วก็สเปรย์น้ำให้เขาเขาก็จะไข่
อ๋อ
พอไข่เสร็จแล้วเราก็เอาพ่อแม่พันธุ์ออก
ทำไมมันต้องใส่น้ำแข็งลุง
แล้วก็ เพื่อให้เขาปรับสภาพให้มันเย็นนะฮะ
อ๋อกบเนี่ยมันต้องอยู่กับเย็นต้องน้ำแข็งใส่เข้าไป
คือหมายถึงว่าเวลาที่เราต้องการที่ให้เขาผสมพันธุ์กันเนี่ยนะก็จะเหมือนกับฝนตกแล้วให้อะไรหยด
อ๋อเทคนิคเวลาผสมพันธุ์ต้องใส่น้ำแข็ง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
อืม
แล้วก็ แต่อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยฮะอันนี้กบธรรมชาติพอดีมันไอ้กบเนี่ยนะฮะแล้วมันมีไข่มาผมเอาไข่มาเนี่ยฮะ
ครับ
อันเนี้ยมันมีลูกอยู่นะเห็นไหมตัวดำๆนะฮะ
อ๋อเล็กๆข้างในเหมือนลูกนั้นคือลูกกบเหรอลุง
ข้างในใช่ครับใช่ครับนี่คือคือลูกกบฮะ
หยิบไข่มาได้ยังไงครับ
เอาสวิงเอาแคลงเนี่ยตักหน่อย
ครับ
ยาว
ไปลุงเชิญครับเชิญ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 
มีหลายฐานเลยนะแค่ฐานคอนโดมึงยังแค่นี้นะ
จะไปทำอาชีพเลยพี่เค
อ่ากว่าจะนั่นน่ะ
ชัก
คือเดี๋ยวต้องเอาแบบว่าเวลาสักวันหนึ่งมาอยู่กับแกสักเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ได้สารคดีเลยพี่เค
ไอ้ที่นี่เขาเขานอนเขาต้องมานอนค้างที่นี่เลยนะแล้วมาทำงานจริง
ใช่ อ่านี่การเลี้ยงปลาดุกเห็นไหม
เรียนรู้จริงการเลี้ยงปลาดุก
อ่า
ลุงแกแบบใช้ความคิดแบบทดลองก่อนแล้วกบก็ลงทุนไม่เยอะเลยนะเอายางเก่ามาทำการเลี้ยงนี้การเลี้ยงปลาดุก
เอาเป็นเอาเป็นฐานฐานไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยรายละเอียดค่อยมา
ครับ
นั่นแกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการเลี้ยงปลาดุก นี่ก็ในหลักคิดคิดก็คือปลาดุกเป็นปลาที่อายุการเก็บเกี่ยวสั้นที่สุดก็คือแค่สี่เดือน
ไม่ต้องทำบ่อใหญ่ทั้งนั้น
พวกปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยมันจะใช้เวลาแปดเดือนถึงสิบสองเดือน
นะฮะ
อ่าทีนี้แล้วก็อัตราการเลี้ยงเนี่ยวิชาการก็คือสิบหกตัวต่อหนึ่งตารางเมตรแต่ชาวบ้านเราจะห้าสิบถึงร้อยตัวต่อหนึ่งตารางเมตรฉะนั้นทำบ่อสองคูณห้าสิบตารางเมตรเนี่ยมันสามารถปล่อยได้ตั้งแต่ห้าร้อยถึงพันตัว
โอ้
ทีนี้เราจะไปแฝงไว้กับห้าร้อยหรือพันตัวก็ไม่ใช่เราก็จะเลี้ยงสี่บ่อธันวามกราจะหาลูกปลายากพอกุมภาเราปล่อยบ่อที่หนึ่งมีนาปล่อยบ่อที่สองเมษาปล่อยบ่อที่สามพฤษภาปล่อยบ่อที่สี่
อืม
พอปล่อยบ่อที่สี่ก็จะจับบ่อที่หนึ่งก็จะเวียนก็จะมีรายได้ต่อเนื่อง
อ๋
พี่คะ
แล้วก็
อ
เป็นไง
ถามว่า
นี่มันต้องอย่างนี้คอนเทนต์มัน
รายได้ทั้งปีเลยนะ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะในเมื่อเรามี
เออ
เออ
ร่องน้ำอยู่งั้นทำไมไม่เลี้ยงในนั้นทำไมมาเลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหม
โกชอบโกชอบ
ครับ
ฮะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นการจัดการจะยากเวลาใครจะซื้อปลาเรา
อุ้มกบสิ
กบเดี๋ยวไปทานกบ
ตัวสองตัวเนี่ย
ครับ
เราสวิงตักไม่ได้ถ้าอย่างนี้เราสวิงตักได้
พ่อกับแม่อุ้มกบให้ทานกบ
อ๋อลุงเลยทำเล็กๆเพื่อมันตักง่าย
ใช่ครับ
แล้วก็ทานกบ
แล้วก็อ่ามันจะมีรายได้ต่อเนื่องนะฮะ
อืมมันเก็บได้ทั้งปีนะปีนึงเก็บได้สี่ครั้ง
ก็กว้างหนึ่งเมตรก็ปล่อยได้สองร้อยตัว
ตัวอะไรมันคานๆอยู่เนี่ยลุงปลาดุกเหมือนกันเหรอ
ปลาดุกเหมือนกันก็นั่นแหละแต่ละบ่อแต่ละบ่อ
อ๋อสี่บ่อ
ที่เราดูเผาถ่านมาแล้วใช่ไหมเราดูเผาถ่านมาแล้ว
อันนี้ได้ไปเผาถ่านเราเผาถ่าน
ลุงก็เผาถ่านเองด้วยเหมือนกัน
ทำน้ำส้มควันไม้เหมือนกันในอดีตท่อยังอยู่เลยนะ
อ่า
อันนี้เรื่องของพลังงานทดแทน พลังงานที่เราเจอในรูปทั่วไปก็คือพลังงานจากแก๊สถ่านหินน้ำมันพวกนั้นมีโอกาสที่จะหมดไปจากโลกนี้ แต่ว่าไอ้พลังงานชีวมวลเนี่ยมันจะไม่หมดไปจากโลกนี้อย่างที่นี่เมื่อปีสามแปดถูกน้ำท่วมหมด อ่า แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมาเยอะแยะ
ครับ
เวลาเราเผาถ่านเราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่า ใช่ไหมเวลาเราตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ยเราเอามาเผาได้หมดนะฮะเพราะว่าเตาพวกนี้จะสามารถเผาได้ตั้งแต่กิ่งเท่าเล็กกว่านิ้วก้อยไปยันกิ่งเท่าขาในเตาเดียวกันได้ อ่าทีนี้
อันนี้ไหมที่ว่าไม่เลอะมือ
ไอการเผานี่ไม้ไม้ไผ่
อันนี้น่าจะเลอะ
คือ
ไม่
ถ่าน
ไบโอ
ไม่ไม่
ที่ดีต้องไม่เลอะใช่ไหมครับเอ้ยเลอะนะ
ชา ไม่ไม่ละประเภทอันนั้นไบโอชา
อ่าครับอันนี้มันฮะอันนั้นต้องอุณหภูมิสูงกว่านี้ฮะ
อ๋อไบโอชา
ที่พออุ้มกบก็โยนมาทิ้งในบ่อน้ำเลย
อย่าง อ่ะ
อ๋อถ้าอุณหภูมิสูงจะจับไม่เลอะมือคือถ่านที่มีราคา
ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ อ่
อ๋อ
ได้ไหมอันนี้ก็เป็นไม้ที่เป็นเศษๆที่เอามา
ใช่ครับ อ่าทีนี้อย่างนี้ฮะ
เอามานั่นได้
อ่าโดยทั่วไปที่เวลาเขาเผาถ่านเขาจะเผาแบบเตาหลุมผีก็คือขุดหลุมแล้วเผาไอ้พวกนั้นจะดับด้วยน้ำมันจะได้ถ่านที่ไม่บริสุทธิ์แต่ถ่านที่เผาโดยขบวนการเนี้ยมันจะปล่อยให้มันเย็นตัวลงเอง
อ๋อ อืม ฮะ อื
นะฮะพอเย็นตัวลงเองปั๊บเนี่ยนะฮะมันจะได้ถ่านที่บริสุทธิ์ถ่านที่บริสุทธิ์ก็คือถ่านพวกนี้จะไม่มีสารทาสารทาก็คือสารตั้งต้นของมะเร็ง
ม
ฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกมาย่างด้วยถ่านเพื่อสุขภาพมูลค่าของปลาของกบก็จะเพิ่ม ใช่ไหม
อืม
แล้วก็หลังจากอันนี้เราได้พลังงานทดแทนแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ ผลพลอยได้เราจะได้อะไรได้น้ำส้มพันไม้ ที่เรียกน้ำส้มพันไม้เพราะว่าอันนี้นะฮะในงานวิจัยก็คือเขาบอกประกอบด้วยสารประกอบประมาณเกือบเกือบสองร้อยชนิด คุณสมบัติของมันเป็นฮอร์โมนพืช ฉะนั้นผักเราเนี่ยถ้าฉีดด้วยน้ำส้มพันไม้ผักจะกรอบและอร่อย โรคและแมลงจะไม่มารบกวน แต่ว่าไอ้น้ำส้มพันไม้ที่เวลาเราเก็บเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เอาไปใช้ได้เลยต้องมาตั้งไว้สามเดือนเพื่อให้มันตกตะกอนนะฮะข้างบนจะเป็นน้ำมันเบานี่ไปใช้ทางการแพทย์ตรงกลางจะเป็นน้ำส้มพันไม้
อืม
ข้างล่างจะเป็น